วันนี้เนี่ยผมเอาเมนูชื่อเกี๊ยวหมูเด้งมาฝาก จริงๆที่ดูเหมือนเป็นเมนูที่ใสๆไม่มีอะไร
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวไส้มันข้างในเนี่ยครับมันต้องประกอบไปด้วยไขมันนะประมาณอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับมันถึงแบบจะเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้เอามาทำเป็นหมูเด้ง
อ่า
ซึ่งยังคงความอร่อยอยู่ แต่เป็นเนื้อล้วนๆหลักการทำไอ้ตัวน้ำน้ำสต๊อกเรียกว่าน้ำสต๊อกดีกว่านะครับก็คือเราจะเริ่มจากน้ำเย็น
อืม จ้ะ ครับ
เพราะว่าเราต้องการที่จะสกัดรสชาติมันออกมา เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวไก่เข้าไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำเย็นต้มให้ถึงจุดที่เริ่มเดือดปุดๆแล้วเราจะลดไฟเลย
อืม
เพราะว่าถ้ามันเดือดไปเรื่อยๆครับมันทำให้น้ำซุปของเราขุ่น
อืม
เราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะมากครับ ใส่ให้ท่วมส่วนผสมของเราประมาณนิ้วหนึ่ง
จ้ะ
อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ตัวน้ำซุปของเรานี่มันไม่เข้มข้นเพราะว่าใส่น้ำเยอะเกิน ใส่อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราตั้งไฟได้เลย เริ่มด้วยไฟแรงที่ผมบอกไป เห็ด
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 หอม
อ๋อเห็ดหอมก็ช่วยด้วยเนาะเรื่อง
หอม
เห็ดหอมนี่ตัวทำให้ซุปอร่อยครับ เขาบอกว่าข้างในมันมีอูมามิ อูมามิก็คือสิ่งที่คล้ายกับผงชูรส หมูอันนี้ สามร้อย กรัมครับ
สามร้อยกรัม
น้ำเย็นนะครับสองร้อยมิลลิลิตร
เย็น
นะครับ
สองร้อยใช่ไหมคะ
สองร้อยมิลลิลิตร
น้ำเย็นนะครับ ต้องน้ำเย็นเท่านั้นนะ
เพราะว่า
มันจะทำให้มันเด้งฮะ ดูไก่ครับ นี่นี่นี่พี่ อันเนี้ยคือเริ่มมีฟองลดไฟแล้วนะครับ หมุนก่อนครับ
นี่วนเพื่ออะไรคะเพื่ออยู่ขอบถูกไหมคะ
ตักมันก่อน ใช่เพื่อให้อยู่ขอบแล้วทุกอย่างมันจะลอยหนาอยู่ฝั่งนี้มันทำให้ตักง่ายขึ้นครับ
อ่า
ทำไมตอนแรกเราตักฟองก่อน จะเห็นว่ามันอัตราส่วนมันจะทำให้น้ำของเราเข้มข้น
จ้ะ
อ่ะแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คืออีกหนึ่ง
อ่ะกลับก็
อันนี้คือเรียบร้อยอันนี้คือเรียบร้อย
ชั่วโมง
โอเค
เดี๋ยวผมย้ายอันนี้ก่อนแล้วก็
ย้ายนี้แล้วอันนั้นมา
อยากให้ดูว่าไอ้ที่เสร็จแล้วเป็นยังไงครับ
เมื่อเสร็จแล้ว
อันนี้พอต้มไปเรื่อยๆหม้อก็จะใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะฮะ
อ่า
เสร็จแล้วปั๊บใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ปั่นเลยพี่ คราวนี้ปั่นไปเราก็ดูครับว่าเนื้อมันเนียนหรือยัง
อืม
แครอทนะพี่ไม่ใช่แครอท
<laughs> อ่ามี
อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับแครอทเพราะว่ามันหวานแล้วมันมีกลิ่นเฉพาะตัวนะฮะ เอาหมูมานี่ฮะ
อ๋อค่ะ
ดีที่สุดจะใช้ช้อนสองอันนะครับเพราะว่ามันจะได้เขี่ยไส้ลงมาได้ นี่แค่นี้เองครับพับไปนี่แหละเกี๊ยวบ้านๆของเรานะครับเดี๋ยวเราลวกผักก่อนนะครับ
อ๋อ
ฮ่องเต้เวลามีเกลือมันทำให้ผักสีเขียวเนี่ยสีสวยขึ้นมาพี่ดูแล้วคราวนี้เรามาลวกได้เลยนะครับลวกเกี๊ยว
ใช่ไหมจ้ะ
และเมนูที่เชฟ Cook it Better ให้ดียิ่งขึ้นวันนี้ก็คือ เกี๊ยวหมูเด้ง หมูเด้งสุขภาพดี สดร้อนๆคู่กับน้ำซุปสูตรคลีน
พอเราทำเป็น Cook it Better แล้วจะดีกับสุขภาพของเรายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วนะคะอย่างแรกที่เชฟได้ปรับคือเรื่องของเกี๊ยวหมูเด้งนะวันนี้นะคะก็คือใช้หมูสันในซึ่งจริงแล้วมีมันค่อนข้างน้อยมากนะคะเพราะว่ามันก็เหมาะคนที่คุมน้ำหนักหรือกำลังลดน้ำหนักนะเมื่อกี้เชฟใส่แครอทไปด้วยที่เราเห็นนะแครอทก็คือเรื่องของไฟเบอร์
ค่ะ ค่ะ
นะก็ช่วยเรื่องของการชะลอการดูดซึมของไขมันนะคะแล้วก็ทำให้ดูดซึมได้ช้าด้วยนะคะวันนี้ที่เชฟทำเนี่ยก็คือใส่เครื่องปรุงบ้างแต่ว่าลดปริมาณลงนะก็จะลดเรื่องของโซเดียมเรื่องของความเค็ม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ